หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับบิงไบค์วันนี้เราอยู่ที่งาน American Tourister X กับ Chupa Chups เนี่ยที่เรากินกันอยู่เนี่ยจุ๊ปะจุ๊บอมยิ้มใช่ไหมแล้วก็กระเป๋าอันนี้กระเป๋าเดินทางของ American Tourister อุ้ยแม่ พ่อแบงค์เจอมิสเตอร์จุ๊ปะจุ๊บ น่า เขาเป็นคนจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหัวเป็นแบบนี้ล่ะโอ้ย มือมือเขานิ่งมากเลยอะทุกคนเราเจอ เราเจอจุ๊ปะจุ๊บเขาเรียกว่ามิสเตอร์จุ๊ปะจุ๊บน้องบิงเขากลัว เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยมือขยับไปแล้วมือชูสองนิ้ว เดี๋ยวก่อนนะไม่กิฟพ่อแบงค์อยากกินจุ๊ปะจุ๊บในขวดเนี้ย เราหยิบได้ไหมอะ หยิบได้ไหมบิงหยิบให้พ่อหน่อยสิกล้าหยิบไหมเอามือล้วงลงไปเลย เอามือล้วงไปในนี้เลยดูดิเอาแล้วครับใครจะกล้าหยิบนี่เดี๋ยวพ่อพ่อหยิบให้ โอ้ย ตกใจพ่อแบงค์ตกใจบิงบิงลองสิ ไบร์ทไบร์ทกล้าไหมเอาแล้วครับจะมีใครกล้าหยิบอมยิ้มข้างในโหลนี่มั่งไบร์ทหยิบให้พ่อหน่อย อุ้ยอุ้ยเด็กถ้าเป็นเด็กหยิบได้เดี๋ยวพ่อแบงค์ลองนะพ่อแบงค์ลองมั่ง พ่อแบงค์หยิบไปได้ไม่กิฟลองดิไม่กิฟไม่
พ่อจะเล่นมากเกินไปมาไปโซนอื่นต่อ
นี่ตรงนี้นะครับน่ารักมากเขาจัดโซนแบบนี้เลยครับแล้วมีมิเตอร์จุ๊บปะจุ๊บแล้วก็มีไฟเขียวไฟแดงแบบนี้เลย
อันนี้จะเป็นโซนอะไรพ่อ
ตรงนี้นะครับเป็นโซนจุ๊ปป้าช็อปเป็นแบบ product showcase ของที่นี่เลยไม่กิฟลองมาดูกระเป๋าตรงนี้สิกระเป๋ามีเยอะมาก กระเป๋าทุกอันอ่ะเขาจะเป็นแบบรูปอมยิ้มหมดเลยนะ
พ่อมีหลายสีเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่มีกระเป๋านี้ด้วยอ่ะ
ใช่มีเป็นกระเป๋าแบบ คาดเอว
ใช่
แล้วมีเป็นกระเป๋าเป้ด้วยแม่
ใช่นี่ไงกระเป๋าเป้ นี่มีกระเป๋าเป้ด้วยไม่กิฟครับแล้วเขามีหลายไซส์มากเลยนะน้องบิงน้องบิงก็ได้มาหนึ่งอันอยากกินอันนี้เหรอ
กว่าของเราเลยอ่ะ
ไหนของเราเป็นแบบนี้ของเราจะได้เป็นสีส้มครับทุกคนนี่ วันนี้ของเราก็มีนะเป็นสีส้ม เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนข้างในงานเนี้ยเขาจะมีอมยิ้มยักษ์อีกอันนึง มีใครมองเห็นมั่ง
ฮะ อะไรพ่อ
จุ๊บปะจุ๊บอะเป็นแบบใหญ่มาก
นี่เหรอ
ใช่นี่ไง นี่ใหญ่ไหมอะ ใหญ่มากน้องบิ๊กน้องไบร์ทลองมาอยู่ข้างๆดูสิ โอ้ใหญ่มากๆเด็กๆเด็กๆอยากเล่นจุ๊บปะชุบที่เป็นเกมไหม เราสามารถเข้าไปอยู่ในบ่อบอลบ่อบอลจุ๊บปะจุ๊บแล้วเราก็ได้ของรางวัลด้วยนะ แต่เราต้องหาบอลสีให้เจอไปกันดูไปดูข้างในน่ะ
พ่อมีจุดถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อจุดถ่ายรูปจุดถ่ายรูปไม่กิฟนี่เก๋ๆเลยอ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเขามีกระเป๋าเดินทางเยอะไงอ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปหนึ่งรูปนะ พร้อมไหมครับหนึ่งสองสาม โอเคครับบิงไบค์และตอนนี้เราอยู่ที่โซนจุ๊ปป้าพูเห็นไหมครับบอบอลสีชมพู วันนี้พ่อแบงค์มีเกมมาให้เล่นด้วย กติกาก็คือเราลงไปข้างในนั้นน่ะ แล้วหาลูกบอลสีทองอ่าสามสิบวินะ มีเวลาแค่สามสิบวิ ลูกบอลสีทองเขาจะมีรางวัลให้พวกเราพร้อมไหมเอาลูกบอลสีทองนะ สีอื่นห้ามหยิบนะหนึ่งสองสามโอ้ <laughs> เอาแล้วเก็บแล้ว เจอไหมเจอไหม เจอแล้วหนึ่งลูกมาหนึ่งลูกพ่อถือให้ อ้าวเหลืออีกเหลือยังเหลือเวลาโอ้ยบิงก็ได้หนึ่งลูกน้องบิงต้องให้แม่น้องบิงเอาไปให้แม่เออพ่อถือให้ก็ได้ โอเคพ่อถือให้สามลูกแล้วนี่วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้เจอแล้ววางไว้เจอแล้ววางไว้สี่แล้วเอาละครับห้าลูกแล้วโอ้เจอลูกบอลสีทองเยอะมาก เจออีกไหมเจออีกไหมหกลูกแล้ว เร็วเร็วมุดอีกมุดอีกโอ้เยอะมากอ้าวว่ายเลยใบว่ายเลย โอเค โห หาเลยหาเลย หมดเวลาแล้วได้อะไรกันบ้างครับของน้องไบร์ทได้กี่ลูกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกของน้องบิงนะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าห้าลูกเท่ากันเลยงั้นเรามาดูของรางวัลเลยไหมลองอ่านนะเนี่ยตรงนี้เขาจะมีของรางวัลบอกอยู่งั้นเดี๋ยวเราให้คุณพี่เขา
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นยาสีฟันสตรอเบอรี่
ได้ยาสีฟันบิงยาสีฟันหนึ่งอันได้แล้วครับไบร์ทเปิดดูของตัวเองเลย ไบร์ทหยิบมาอันหนึ่ง นี่ของน้องบิง ยาสีฟันจุ๊บอุ้ยมันมีมันมีคำว่าจุ๊บปะจุ๊บด้วยนะ อันนี้ของน้องไบร์ทเจลน้ำหอมอ่ะไบร์ทได้เจลน้ำหอมจุ๊บปะจุ๊บอันนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นเจลน้ำหอมเหมือนกัน
เหมือนเดิม เจลน้ำหอมเหมือนกัน บิงได้เจลน้ำหอม ยาสีฟันอีกอันหนึ่ง สนุกมากครับทุกคนบิงไบค์ขอเชิญชวนเลยนะให้น้องๆมาเที่ยวงานนี้มีกิจกรรมให้เล่นด้วยตั้งแต่วันนี้เลยนะถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณ M Space ชั้น G The Mall Life Store บางกะปิลานน้ำตกเลยครับงานนี้มีชื่อว่า American Tourister X Chupa Chups Live the Flavor เปิดตัวกระเป๋า Collection สุดพิเศษที่ทาง American Tourister collab กับ Chupa Chups ทำกระเป๋าออกมาน่ารักมากสีสันสดใสต้อนรับซัมเมอร์ และภายในงานนะครับยังมีกิจกรรมให้เล่นมากมายอันนี้เป็นบ่อบอลจูปาพูเนี่ยดูสิมีลูกบอลสีชมพูแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะน้ำหอมยาสีฟันเจลน้ำหอมได้หลายอย่างเลยครับเราเรามาแล้วเราได้รางวัลจริงๆเลยนะให้น้องๆลงไปเนี่ยแล้วก็หยิบลูกบอลดำหาลูกบอลสีทองอ่าที่ลูกบอลนะครับเขาจะมีป้ายของรางวัลอยู่เด็กๆอย่าลืมมาเล่นกันสนุกมากๆบิงไบเล่นไม่ขึ้นเลยดูดิโอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไงได้จุปะจุ๊บอีกแล้วแล้วเขามีจุปะจุ๊บแจกเด็กๆสนุกมากๆครับและยังไม่หมดนะครับเขายังมีจูปาดิงด้วย เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำสีสันสดใสหลายรสชาติเลย ให้เรากดแล้วเราก็ได้ paint แก้วด้วยนะ เขาให้เราเอาปากกาวาดแก้ว เนี่ยเนี่ยมีน้ำสีชมพู น้ำน้ำโคลาก็มี น้ำรสส้มก็มี อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ เนี่ยทุกคนเราใส่สามสีแบบนี้เลย นี่แถมยังมีท็อปปิ้งด้วยครับ อร่อยมากๆ น้องไบร์ทชิมแล้วนี่ เนี่ยท็อปปิ้งเป็นแบบนี้ครับ น้องบิงก็ชอบกิน นี่ อุ้ย ขาใครครับเนี่ย ใส่กางเกงสีเหลือง อุ้ย ดูหัวเขาสิ เป็นหัว เป็นหัวจุ๊บปะจุ๊บครับ เขาเรียกว่ามิสเตอร์จูปะจุ๊บนี่แบบนี้แหละครับ ตัวเขานิ่งมาก ตัวเขาจะนิ่ง เขาจะอยู่เฉยๆ ไม่รู้ว่าเป็นหุ่นหรือของจริงนะครับ งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้บิงไบเข้าไปพิสูจน์ ไปดูกันครับ เฮ้ยทุกคน เราเจออีกแล้วมิสเตอร์จูป้า น้องน้องไบร์ทขยับมา น้องไบร์ทขยับมา น้องไบร์ทเป็นพี่คนโตอ่ะเร็ว <laughs> มิสเตอร์จูป้าเนี่ย เขาจะห่วงอันนี้มากนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหม ถ้าใครอ่ะ เอามือล้วงไปอ่ะ จะเกิดเหตุการณ์แปลกๆ น้องไบร์ทลองล้วงลงไป กล้าล้วงไหม บิง บิงกล้าล้วงไหม ถ้าล้วงไปจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่นี่ อุ้ยกำไปแล้ว อ่ะบิงไบร์ทลุกมาได้เร็วหนีมาเร็วเร็วเร็วหนีมาเร็วหยิบมา นี่บิงไบร์ทเราเจอน้องพี่อาเธอร์นะครับใช่ไหมครับชื่อพี่อาเธอร์พี่อาเธอร์อยู่ปออะไรครับปห้าแล้วเหรอครับขอถ่ายรูปรูปหนึ่งนะครับถ่ายรูปใกล้ๆตรงนี้ก็ได้อ่ะไปสามคนเลยถ่ายรูปกับพี่อาเธอร์เนี่ยเดี๋ยวพ่อแบงค์นับหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่อาเธอร์มากๆครับน่ารักมากๆขอบคุณมิสเตอร์จุ๊ปปะจุ๊บด้วยนะครับนี่ bye bye ครับ bye bye งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ bye bye